สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1นะครับ ในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ เราเป็นฝั่งเดินก่อน นะครับ หากใครสนใจ เล่น ซ้อมหมากฮอสกันนะครับเชิญได้ที่ ช่อง YouTube ช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ มีไลฟ์สดซ้อมหมากฮอสกัน เกือบทุกวันเชิญได้นะครับหากใครสนใจที่จะซ้อมด้วยเนาะ ในการ ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็เชิญให้ FC เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ ด้วยการสร้างห้องซ้อมนะครับ กติกาง่ายๆก็คือเพียงท่านมี แอปหมากฮอสขั้นเทพออนไลน์ก็สามารถเข้าร่วม กิจกรรมนี้ได้นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ซ้อมกันช่วง แต่เมื่อคืนผมมาดึกนิดหนึ่งนะครับประมาณ 4 ทุ่มไปถึง 5 ทุ่มนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงก็เสร็จ เดี๋ยววันนี้วันที่ 4 เดี๋ยววันนี้จะมาแต่วันนิดหนึ่งนะครับช่วงหัวค่ำ หากใครสนใจซ้อมด้วยก็เชิญได้นะครับ หากใครสนใจซ้อมด้วยก็เชิญได้ หรือใครอยากดู วิดีโอชุดไลฟ์สดชุดนี้ ชุดที่ซ้อมไปแล้วที่เสร็จไปแล้วย้อนหลังก็ได้นะครับ ในช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับ เข้าไปดูได้เลยที่มีคำว่าไลฟ์สดนะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นการเล่นเก็บคะแนนอันนี้ผมใช้อีก user หนึ่งในการเล่นนะครับเพราะว่า user ที่ติด 1 ถึง 10 นะหมุนประมาณ 5-6 รอบแล้ว ไม่เจอคู่แข่งนะครับ เนื่องจากว่า พอคะแนนขึ้นสูงๆไปถึง 1,700 1,800 นะ ระบบเขาก็จะ สุ่มให้เราเจอแต่คะแนนที่อยู่ เฉลี่ยใกล้ๆกันนะครับ คะแนนต่ำกว่านั้นเขาก็ไม่ให้เจอนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่า จะมีคนเล่นออนไลน์อยู่ 400-500 คนแต่ระบบก็จะไม่ สุ่มให้เราได้เจอนะครับไม่สุ่มให้เราได้เจอ ก็เป็นความลำบากนิดนึงถ้าเกิด คะแนนสูงขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ได้กิน3 โอเค โอ้ยว่าจะซ้อมตัดหน้า ลืมโทษทีนะครับท่านผู้ชม จริงๆแล้วผมตั้งใจจะซ้อมหมากตัดหน้านะช่วงนี้ ไปครับ ลืมด้วยความเคยชินกับการเดินทรงนี้อยู่แล้วนะครับ <laughs> ด้วยความเคยชิน ขึ้นไปสามตัวเรียงยกก้อนก็ได้อะ เจออีปุ้ม เจออีปุ้มเจออีปุ้ม ขึ้นไปนะครับกระดานที่2นะครับชุดนี้ ผมจะเล่นประมาณ6เกมนะครับ ผมจะเล่นประมาณ6เกมเนาะ หากใคร ดูที่บางแพลตฟอร์มแล้วดูได้ไม่จบ ก็ให้ไปดูต่อ ชมชุดเต็มต่อที่ ช่อง YouTube ช่องคัมภีร์หมากฮอสได้นะครับ ติดตามต่อได้นะครับ เพราะว่า6เกมเนี่ย6เกมรับรองได้ว่ามันต้อง10กว่านาทีแน่ๆนะครับบางทีก็20นาทีขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ6เกม เรียบร้อยนะครับกระดานที่2 <coughs> มาถึงกระดานที่3ที่4ครับ กระดานที่3ที่4เอ้า <laughs> สิบ้าตายจะซ้อมตัดหน้าเอา ตกลงคลิปนี้ไม่ได้ซ้อมตัดหน้ากันหรอก ก็เป็นอะไรเนาะทีนี้ น่าจะเป็นสามเรียงไหมนี่ อาจจะเป็นสามเรียงเอาขึ้นไปก่อน หรือเป็นอีปุ้มอ๋ออีปุ้มโชคดี โชคดีที่เขาเป็นอีปุ้มนะครับ เมื่อกี้เราก็ชนะอีปุ้มไปแล้ว จริงๆแล้วอีปุ้มเนี่ยไม่มีทางแพ้นะครับ แต่ที่แพ้เพราะว่าเขาเดินผิด อีปุ้มไม่มีทางแพ้แต้มไหนทั้งสิ้นนะครับ หรือเหมือนเดิมนี่แหละ หมากฮอตทุกหมากหมากฮอตทุกลูก ไม่มีทางแพ้นะครับเดินได้กับทุกหมาก แต่ที่แพ้ก็คือ เดินผิดคือเดิน ก้าวที่ไม่ใช่ก้าวที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ก็เลยเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมานะครับ ขึ้นมานะครับตัวนี้เขาไม่ต่อเนาะ เขาไม่ต่อ ตัวนี้ต่อขึ้นมา ขึ้นไปครับ กิน แทรกกินนะครับแทรกกิน ไปครับ ขึ้นไป เสียบกินฟรีหนึ่งตัว ปิดแล้ว ลงไปเข้าฮอสนะครับ ตัวนี้มาเข้าฮอสฝั่งนี้ เราลงไปฝั่งนู้น เข้าฮอสฝั่งนี้ อ้าวสวยงามเลย เรียบร้อยนะครับ <laughs> คนนี้มองไม่เห็นแต้มนี้ได้ไง นี่เลยครับ โบ๊ะเลย กินสอง โอเค ขึ้นไป เราเดินก่อนนะครับ คนนี้น่าจะเดิน5แต้มไม่เอ่ย น่าจะเดิน5แต้ม แน่นอน น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่ อ้าวไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ก็ขึ้นไปก่อนเสียบมุมขึ้นไป ตัวนี้เป็น เข้าแต้มอีพุ่มรับย่อสั้นนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเล่นง่ายอยู่ อีพุ่มรับย่อสั้น เข้าตำราเลยนะเนี่ย ถ้าเดิน10 15นี่แพ้เลยนะ อันนี้ก็พอทนอยู่ นี่ก็ขึ้นไป ทรงนี้นะครับ ฉีกขึ้นไปฉีกขึ้นไปมุมนี้ เตรียมต่อ2ครับ เตรียมต่อ2ต่อ2ขึ้นไป ยัดมาทางนี้ ปิดมุมเข้าไป ยัดมาทางนี้ ปิดมุมเข้าไป สูสีแล้วครับแต้มเนี้ย10 15 20 16เพราะ ต้องตัดหมากเข้าไปนะครับไม่งั้นเราเสียเปรียบ ลงไปเข้าฮอส เข้าฮอสแล้ว เข้า จับนี่ก่อน เขาไล่กินฮอตเรา เดินให้กินอีกเตะโอ้ จอมันชอบหุบเข้ามาให้เขาเลือกกินเลยครับ กินตัวไหนก่อนก็ช่างนะครับกินมาทางนี้ก่อนเราก็ไปตรงนี้เหมือนเดิม กินตัวไหนก่อนก็ช่างเข้ารูปเดิมนะครับ โอเค เรียบร้อยกระดานที่4นะครับ มาชมกระดานที่5ที่6นะครับ หวังว่าคงไม่ลืมตัดหน้า คู่แข่งเดินก่อน <laughs> ลืมไป2เกมเลยเท่ากับว่าไม่ได้ซ้อมตัดหน้าเลยนะครับ อุตส่าห์จะซ้อมตัดหน้าซะหน่อยโอเค คราวนี้ไม่ลืมแล้วนะครับ คราวนี้ไม่ลืม โอเค นะครับขึ้นไป เป็นย่อนะครับเป็นย่อเป็นย่อ ขึ้นมา ขึ้นไปครับ ต่อตัดข้างเข้ามาตัดหน้าเจอตัดข้างนะครับทีนี้ ฉีกมุมออกไป ขึ้นไป ว้าวคนนี้เดินดีนะครับ เป็นโปรไฟล์เป็นรูปคนแก่รุ่นลุงเลย น่าจะมีตำราหมากฮอสในตัวอยู่แล้วนะครับ ขึ้นไป โอเคนะครับ ขยับกินฟรี ปิดปุ๊บเราไปเข้าฮอตต่อ ขยับมานี่ก็กิน2แต่เลือกก่อนว่าจะกินไปทางไหนดี กินไปทาง27ดีกว่า ไปนี่ครับ กินฟรีเรา ไปครับ กิน เดินไหนดี เดินตัวนี้ก็กินไปเลย กิน ไปครับ ไป ตัดหน้าเราเหมือนกันไว้ ตัดหน้าออกข้างนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นมา เข้ากินสิ อุดไว้ ไป ตามมา ไปแทรกกินสิ ขึ้นไปครับ ขึ้นมาอุ้ยเหมือนจะโดนร่มไหมเนี่ย <laughs> เดินลักษณะนี้คล้ายๆจะโดนร่มนะ โอเคครับ ขึ้นไปเข้ากินสองปิด ปิดปุ๊บไปนี่ ขึ้นมา เข้ามุมไป บีบเกมไปต้องเสียฟรีแล้วงานนี้เขาเหลือตัวเดินอยู่ตัวเดียวนะครับ4 มา 8ที่จะไม่โดนกินนะ ที่จะไม่โดนกิน ขึ้นไป กินต่อครับกินสองครับท่าน กินสอง <laughs> ผมก็กินตัวนี้ก่อน ผมก็กินตัวนี้ก่อน เรียบร้อยนะครับชนะแล้ว กินสองไป โอเคนะครับ